โอ้ยแสบตา วันนี้เราก็จะมาทำต้มเนื้อค่ะ หั่นหอมนะคะ ตำเครื่องก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรก เนื้อเราสับไว้แล้วนะคะ ตอนสับไม่ได้ถ่าย ลืมไปค่ะ ลืมไปว่าเป็นครีเอเตอร์ หักข่าลงไปค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ยีหักให้มันหักไป ตะไคร้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใบมะกรูดจ้ะ แล้วเราก็หม้อเดือดแล้ว ใส่เครื่องลงไปเลย เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไปเลยค่ะ อันนี้กระดูกซี่โครงด้วย อันนี้เราล้างเราสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มไว้เลย ต้มหม้อหนึ่งนี้ก็กินอยู่3คนนะคะ 3-4 คน แล้วเราก็จะให้มันเดือดนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงค่ะ ทีนี้ก็หม้อเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป1ทัพพีค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ต้มเนื้อ แล้วเราก็จะใส่เป็นพวกน้ำปลาชูรสแทนค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาแทนนะคะ ต้มเนื้อ เพราะว่าจะใส่เป็นปลาร้าไม่ได้มันรสชาติมันจะไม่เข้ากัน โอเคค่ะ แล้วก็ตอนจะสุกนะคะ เราก็โรยด้วยหอมรวมค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มเนื้อของเรา ถ้าใครชอบขมก็ใส่ขมไปเลย นี่ก็ต้มนานพอสมควรแล้วค่ะ แล้วก็ให้มันเปื่อยๆนะคะ จะได้เคี้ยวง่ายๆ มีเครื่องในค่ะ แล้วก็มีเนื้อรวมนิดนึง เดี๋ยวจะเอาบีขมมาใส่ก่อนนะคะ บีของจริงเลย นี่นะคะ เป็นน้ำบีนะคะ บีของแท้ค่ะ เราจะดองไว้กับดองใส่น้ำปลานะคะ เราจะใส่ไปค่ะ ให้มันขมอำลำเลย แต่ขออนุญาตชิมนะว่ามันจะอร่อยไหม อำลำขมแท้ๆ เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย